สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูติ๊กนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เราเรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ข้อปฏิบัติในการใช้งานและการดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีของเรานะคะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีนะคะมีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากนะคะ ทำให้เราได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของการเดินทาง ปกติแล้วในสมัยก่อนนะคะ การเดินทางของเราก็จะ อาจจะมีความลำบากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเนิ่นนานมาก เพราะว่า เราอาจจะใช้ เกวียนนะคะ ในสมัยก่อนก็จะใช้เกวียน ใช้ ม้า ใช้ช้างในการเดินทาง จะไปในสถานที่แต่ละที่นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เรา เสียเวลามากเนาะ เราก็เลยทางเหมือนนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยมีการประดิษฐ์คิดค้นเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่อให้เราสบายมากเลย ก็คือนั่นก็คือรถยนต์ เวลาทีนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนก็คือใช้เวลาสั้นขึ้น แล้วก็ทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศแต่ละชนิดนะคะ มีหน้าที่แตกต่างกัน เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการใช้งาน การดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างถูกวิธีและเหมาะสมนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการใช้งาน ทีนี้วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่ควรรู้ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ อันที่1ค่ะ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าค่ะนักเรียน ถ้าเกิดว่าไม่มีไฟฟ้านะคะ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะไม่สามารถทำงานได้ นะคะ เพราะว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์มีหลายรูปแบบเนาะ คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กนะคะ ที่แบบพกพาได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังต้องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ 2 ค่ะ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่เปราะบาง เปราะบางนั่นคือหมายถึงว่ามันบาง หากได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ หรือตกแตกอย่างเงี้ย จะทำให้มันเกิดความเสียหายกับระบบภายในของคอมพิวเตอร์ได้นะคะ 3 ค่ะ ฝุ่นเป็นอันตรายต่อคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะว่าฝุ่นละอองพวกนี้นะคะ จะไปเกาะยังอุปกรณ์ของเราหรืออะไหล่ชิ้นส่วนภายในนะคะ ที่อยู่ภายใน CPU นี่แหละเข้าไปเกาะ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของคอมพิวเตอร์น่ะลดลง แล้วก็อาจจะทำให้มัน เสื่อมสภาพเร็วขึ้นด้วย เราก็เลยจำเป็นต้องดูแลรักษาไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าไปเกาะข้างในมันนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่ 4 ค่ะ คอมพิวเตอร์ใช้ออกแบบและพิมพ์งานได้ เช่นเหมือนคุณครูนี่แหละนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบตกแต่ง สไลด์งานหรือ ใบงานนะคะ ข้อสอบอย่างเงี้ยคุณติ๊กก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานพิมพ์งานออกแบบนะคะ และต่อไปค่ะคอมพิวเตอร์นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยในการค้นหาความรู้จากแหล่งต่างๆนะคะ โดยอาจจะผ่านระบบ Google อย่างนี้นะคะ Google search หาข้อมูลนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรก็พิมพ์ข้อความนั้นลงไป สิ่งที่เราต้องการรู้แล้วก็ทำการค้นหา ระบบของ Google ก็จะค้นขึ้นมาให้เราดู แล้วก็เลือกเอาว่าอันไหนตรงกับเนื้อหาที่เราต้องการเรียนรู้นะคะ ต่อไปค่ะ สร้างความบันเทิงนะคะ สร้างความบันเทิงให้กับเรา ให้เรารู้ผ่อนคลายนะคะ เช่นเล่นเกมนะคะ ฟังเพลง ดูหนัง แต่บางคนเริ่มไม่สร้างความบันเทิงแล้ว เล่นจนติด จนกลายเป็นขาดความรับผิดชอบในการทำงานก็มี แล้วก็ขาดอะไรนะ ไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหม ดูเล่นแต่เกมนะคะ อันนี้ก็ฝากให้ไปเป็น เขาเรียกว่า อย่าให้เกมเล่นเรานะคะ ให้เราแค่เล่นเกมก็พอนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ และสุดท้าย ใช้ในการเรียนรู้จากสื่อทันสมัยที่สร้างขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า CAI เพราะว่าคอมพิวเตอร์นั้นสามารถสร้าง สื่อเรียนออนไลน์ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวช่วยของคุณครูนั่นคือการใช้งานของคอมพิวเตอร์ที่เราควรรู้จักกัน นะคะ วันนี้คุณครู มี เนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ